สวัสดีค่ะ คณะทำงานนโยบายที่ดินจังหวัดชลบุรี ด้านส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด องค์ประกอบ 20 หน่วยงาน มีภารกิจเพื่อส่งเสริมพัฒนาอาชีพตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างเหมาะสม พัฒนาระบบสาธารณูปโภคเพื่อสนับสนุนการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพ จัดทำแผนการปฏิบัติงานส่งเสริมอาชีพและการตลาด พัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างรายได้ในรูปแบบสหกรณ์ ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2566 กับแปลงหมายเลข 378 สหกรณ์ปฏิรูปที่ดินอำเภอหนองใหญ่ คทช.จำกัด และแปลงหมายเลข 468 สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอบ่อทอง คทช.จำกัด แผนและผลการจัดประชุมคณะทำงานเพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานคณะทำงานปีละ 4 ครั้ง ครั้งที่ 1 จัดประชุมเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2566 คณะทำงานได้ลงพื้นที่เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาของสมาชิกสหกรณ์ ครั้งที่ 2 จัดประชุมเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 ผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานคณะทำงาน สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดชลบุรี จัดทำแผนชุมชนและแผนพัฒนาอาชีพร่วมกับวิสาหกิจอินทรีย์สนามชัยเขต อบรมและศึกษาดูงานคทช.ปากช่อง เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการบริหารจัดการสหกรณ์ด้านอาชีพและการตลาด ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ PGS และสนับสนุนวัสดุการเกษตร ปัจจัยการผลิตแก่สมาชิกสหกรณ์ทั้งสองแปลง
สำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรี โดยเกษตรอำเภอหนองใหญ่ และเกษตรอำเภอบ่อทอง จัดเวทีวิเคราะห์ จัดทำแผนการผลิตสินค้า จัดกระบวนการเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสมุนไพร อบรมและศึกษาดูงานการผลิตหรือแปรรูปสมุนไพร จัดทำจุดเรียนรู้การแปรรูปสมุนไพร อบรมการเข้าสู่ระบบมาตรฐาน GAP สนับสนุนการจัดการและพัฒนาผลิตผลสินค้าเกษตร GAP ในขั้นต้น ส่งเสริมการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันปี 2566 ในแปลงคทช.บ่อทอง 30 ราย สำนักงานประมงจังหวัดชลบุรี สนับสนุนพันธุ์ปลากินพืช ปล่อยในแหล่งน้ำสาธารณะแปลงละ 5,000 ตัว สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชลบุรี อบรมพัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ปีก และสนับสนุนปัจจัยการผลิตเป็นพันธุ์ไก่ในแปลงคทช.บ่อทอง รวม 20 ราย รายละ 15 ตัว สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดชลบุรี ส่งเสริมการใช้สารอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร ขุดสระน้ำขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตร จำนวน 14 สระ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดชลบุรี พัฒนาองค์ความรู้การค้ายุคใหม่ ยกระดับกลุ่มเกษตรกรทฤษฎีใหม่ ผู้ประกอบการยุคใหม่ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรี รับสมัครลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ สอนการลงบัญชีครัวเรือน ร่วมกับสำนักงานสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี จัดอบรมการวางแผนระบบการผลิต การตลาด และส่งเสริมทักษะการเป็นผู้ประกอบการ จัดอบรมการผลิตให้มีคุณภาพ และเตรียมความพร้อมเพื่อยกระดับสู่มาตรฐาน โรงเรียนจิตอาสา 904 ลงพื้นที่ติดตามผลการปฏิบัติงาน และให้ความช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ในพื้นที่ครช.หนองใหญ่อย่างสม่ำเสมอ ปัจจุบัน สมาชิกสหกรณ์ได้นำองค์ความรู้จากหน่วยงานคณะทำงาน และเครือข่ายมาปรับใช้กับการดำรงชีวิตประจำวัน ปลูกพืชผักสวนครัวที่หลากหลาย ปลูกสมุนไพรที่ตลาดต้องการ ปลูกไม้ป่า ไม้เศรษฐกิจ และการเลี้ยงสัตว์ระยะสั้น แปรรูปสินค้าเกษตร เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน จากองค์ความรู้ที่ได้รับ เช่น ข้าวเกรียบผัก เห็ดปรุงรส หมี่กรอบปรุงรส น้ำพริก น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ ผลไม้แช่อิ่ม หน่อไม้ต้ม โดยจัดจำหน่ายในตลาดชุมชน การประกอบอาชีพของสมาชิกสหกรณ์ในพื้นที่ ก็ยังประสบปัญหาหลาย ๆ ด้าน ที่ต้องได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน จากหน่วยงานคณะทำงาน ด้านส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดต่อไป